รองประธานาธิบดีจีนจะเข้าพบและหารือข้อราชการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในช่วงเย็นวันนี้นะคะขณะที่ภารกิจในช่วงเช้าของนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโดยกำชับให้ติดตามการทำงานที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาและหาเสียงไว้กับประชาชนค่ะ ภารกิจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายในการทำงานพร้อมขอให้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยติดตามการทำงานของแต่ละกระทรวงให้เป็นไปตามที่ได้แถลงต่อรัฐสภาและหาเสียงไว้กับประชาชนเพื่อให้มั่นใจว่ามีการดำเนินการอย่างถูกต้องและโปร่งใส ส่วนภารกิจในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์พิเศษแก่หนังสือพิมพ์มติชนเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลและในช่วงเย็นจะให้การต้อนรับนายสีจิ้นผิงรองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ด้านนายกวนมู่เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเปิดเผยว่าการเยือนไทยระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคมของรองประธานาธิบดีจีนถือเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปีที่บุคคลระดับรองประธานาธิบดีจีนเยือนไทยและเป็นครั้งแรกที่ผู้นำจีนเยือนไทยหลังจากไทยมีรัฐบาลใหม่ โดยนายสีมีกำหนดเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเข้าพบนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อลงนามข้อตกลงความร่วมมือหลายฉบับรวมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยจะพบตัวแทนภาคการเมืองธุรกิจและนักศึกษาเพื่อตอกย้ำมิตรภาพยาวนานระหว่างสองประเทศ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยกล่าวด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยและสมาคมประชาชาติอาเซียนกำลังเข้าสู่ย่างก้าวใหม่แห่งการพัฒนาท่ามกลางกระแสโลกที่มีการปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ ขณะที่สถานการณ์การเมืองในไทยเริ่มคลี่คลายและรัฐบาลกำลังเร่งฟื้นฟูประเทศหลังน้ำท่วม จีนและไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันตั้งแต่ปี 2518 ความร่วมมือทวิภาคีเป็นแรงผลักดันสำคัญของการเติบโตร่วมกันเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองฝ่าย โดยเอกอัครราชทูตจีนเชื่อมั่นว่าด้วยความพยายามทั้งจากภาครัฐและภาคประชาชนความสัมพันธ์ไทยจีนจะยิ่งเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นและเอื้อต่อการสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้